วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมภาคกลาง รวมพลังเดินทางเข้าพื้นที่สวนป่านาบุญเก้า ได้ร่วมกันอปริหานิยธรรม เพื่อที่จะเตรียมงานกิจกรรมเกี่ยวข้าวที่นาแปลง ยี่สิบสาม ไร่ ในวันรุ่งขึ้นค่ะ
เช้าตรู่วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะคะ เราตื่นกันตั้งแต่เช้า เราออกไปนา ยี่สิบสาม ไร่ตั้งแต่ยังไม่หกโมงเลยค่ะ เพื่อที่จะไปรวมพลังเกี่ยวข้าวในพื้นที่ มีจิตอาสาบางท่านที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวด้วย เนื่องจากท่านอาสาที่จะรับภาระอยู่ที่ครัว เพื่อที่จะเตรียมอาหารให้กับพี่น้องที่เดินทางเข้ามาร่วมกิจกรรมเกี่ยวข้าวกันในครั้งนี้ค่ะ การที่เราจะเดินทางไปที่นา ยี่สิบสาม ไร่จะใช้เวลาไม่นานค่ะ เพราะว่าอยู่ห่างจากสวนป่านาบุญเก้าเนี่ยประมาณ สาม กิโล เมื่อเดินทางถึงแปลงนาก็จะได้พบกับข้าวที่มีสีเหลืองอร่ามเต็มทุ่งนาเลยล่ะ ต้นข้าวชูยอดข้าวปลิวไสวไปตามสายลมอย่างงดงามจ้า
ก่อนที่จะลงมือเกี่ยวข้าว อาสามารถได้อธิบายถึงขั้นตอนในการเกี่ยวข้าวในครั้งนี้ เพราะมีต้นวัชพืชขึ้นปะปนไปกับต้นข้าวเป็นจำนวนมาก เป็นต้นสโหนนา อาสามารถก็ได้เน้นให้ช่วยกันเกี่ยวต้นสโหนนาที่มีฝักแก่สีดำแยกออกจากต้นข้าว เพราะจะเป็นปัญหาเมื่อรถเกี่ยวข้าว เกี่ยวแล้วเมล็ดแก่สีดำก็จะไปปนกับเมล็ดข้าว เวลานำข้าวไปสี ต้องใช้เวลาในการแยกเมล็ดสโหนนาสีดำออกจากข้าวลำบากมาก ส่วนต้นที่ยังไม่มีฝัก ก็ปล่อยไว้ไม่เป็นไร
เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว ก็ลุยเข้าแปลงนาไปพร้อมๆกัน บางคนก็เน้นเกี่ยววัชพืช แยกออกจากต้นข้าว แยกไว้ในบริเวณที่รถเกี่ยวเข้าไม่ถึง บางคนก็จะเกี่ยวต้นข้าว แล้วนำมามัดรวมกัน หรือกำรวมไว้ แล้วโยนไปไว้ในบริเวณที่รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวถึง จิตอาสาแต่ละท่านก็จะมีลีลาในการเกี่ยวข้าวแตกต่างกันไป ตามความถนัดของชาวนาสมัครใจกับชาวนาตัวจริง เมื่อรถเกี่ยวข้าวมาถึง ก็เริ่มเกี่ยวข้าวไปตามพื้นที่ ส่วนบริเวณที่รถเกี่ยวข้าวเข้าไม่ถึง พี่น้องจิตอาสาก็จะเข้าไปช่วยกันเกี่ยวข้าว พร้อมกับวัชพืชไปพร้อมๆกัน รถเกี่ยวข้าวได้เกี่ยวข้าวจนทั่วพื้นที่แล้ว ก็จะนำข้าวที่เกี่ยวได้ มาถ่ายใส่รถบรรทุกสิบล้อที่เตรียมมา เพื่อที่จะขนไปตาก ข้าวที่เกี่ยวมีน้ำหนักมากจนรถสิบล้อติดหล่ม ต้องใช้รถไถมาช่วยกันลากให้ขึ้นจากหล่ม และรถสิบล้อก็ขับต่อไปได้ พร้อมกับขนข้าวไปที่วัดหัวเขา เพื่อที่จะได้นำไปตากที่ลานตากข้าวในวัดหัวเขา เมื่อมาถึงลานตากข้าวที่วัดหัวเขา ก็นำข้าวมากองรวมกันไว้ และนำผ้าใบมาคลุมข้าวเพราะเป็นช่วงเวลาใกล้จะมืดแล้ว วันรุ่งขึ้นจึงจะมาช่วยกันตากข้าว พี่น้องทุกคนก็เดินทางกลับมาสวนป่านาบุญเก้า และได้ร่วมกันอปริหานิยธรรม เพื่อที่จะเตรียมแผนงานการตากข้าวที่วัดหัวเขาในวันรุ่งขึ้นต่อไป
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องจิตอาสาก็ได้รวมพลังกันเดินทางจากสวนป่านาบุญเก้า เข้าพื้นที่วัดหัวเขา บริเวณลานตากข้าว ที่ได้ขนข้าวมากองไว้เมื่อวาน ได้ช่วยกันนำข้าวมาเกลี่ยกระจาย ให้ทั่วพื้นที่ ทั่วลานตากของวัดหัวเขา พี่น้องจิตอาสาที่มาร่วมบำเพ็ญทุกท่านมีความเบิกบานในการทำงาน ด้วยความยินดีกับการบำเพ็ญครั้งนี้ เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับสวนป่านาบุญเก้า
เช้าวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องจิตอาสาได้พากันไปที่นา ยี่สิบสาม ไร่ เพื่อที่จะไปเกี่ยวข้าวในส่วนที่เหลือ ซึ่งเป็นส่วนที่รถเกี่ยวข้าวเข้าเกี่ยวไม่ถึง
ข้าวในแปลงที่มีหญ้ารก รถไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวได้ เป็นการเก็บเกี่ยวด้วยความยากลำบาก เพราะอยู่ในดงหญ้ารก บรรยากาศเต็มไปด้วยความเบิกบาน ด้วยใจที่เห็นคุณค่าของข้าว ของการหลอมรวมพลังร่วมกัน ข้าวที่เกี่ยวได้จะใส่กระสอบของแต่ละท่าน นำมารวมกัน
แล้วนำกลับมาตากที่สวนป่านาบุญเก้า บริเวณข้างครัว วันนี้ช่วงบ่าย พี่น้องจิตอาสาได้รวมพลังกันเดินทางไปที่วัดหัวเขาอีกหนึ่งวัน เพื่อที่จะช่วยกันเก็บข้าวที่ตากไว้ แล้วนำมาเก็บที่สวนป่านาบุญเก้า ขั้นตอนในการเก็บข้าวที่ตากก็ไม่ง่ายเลย ต้องใช้กำลังมากพอควรที่จะต้องรากและเอาข้าวมารวมกัน แล้วโกยใส่กระสอบ เสร็จแล้วก็ต้องชั่งข้าวแต่ละกระสอบให้ได้กระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลเท่าๆกัน พร้อมกับเย็บปากกระสอบให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำมาเก็บไว้ที่ศาลาเนรมิตสวนป่านาบุญเก้า ข้าวที่เก็บจากวัดหัวเขาได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กระสอบ น้ำหนัก สามพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโล มีข้าวเปลือกอีกส่วนหนึ่ง น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโล ตากได้หนึ่งวัน นำไปสีที่บ้านอาสามารถ สีแล้วได้ข้าว แปดสิบแปด กิโล เตรียมนำส่งขึ้นภูผาฟ้าน้ำ สี่สิบห้า กิโล โดยพี่หมอรัฐและพี่นก ที่จะเดินทางขึ้นภูผาในวันรุ่งขึ้น ข้าวที่ได้เป็นข้าวพันธุ์หอมมะลิสุรินทร์ สรุปแล้ว ข้าวที่เกี่ยวได้ที่ตากที่วัดหัวเขา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ กิโล ข้าวที่นำมาสี หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโล รวมแล้วได้ข้าวช่วงแรก สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโล และยังมีข้าวที่ต้องไปเกี่ยวเพิ่ม ยังไม่ทราบจำนวน ข้าวที่ไปเกี่ยวเพิ่ม
นำมารวมกันตากไว้ในศูนย์จนแห้ง แล้วนำข้าวมาฟาด เอาข้าวออกจากรวง นำข้าวเก็บใส่กระสอบ เป็นข้าวเปลือกเก็บไว้ ที่ศาลาเนรมิตสวนป่านาบุญเก้า
ข้าว เป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลก ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หมอเขียว สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่